เผยวันเปิดตัว POCO F7 Series รุ่น Global วันที่ 27 มีนาคมนี้ พร้อมสเปครุ่น F7 Ultra ที่ลือสเปคเพิ่ม ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่า POCO เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตลาด global เร็วๆนี้ครับล่าสุดก็ได้มีข่าวลือวันเปิดตัวของ F7 Series ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยจะเกิดขึ้นในวันที่ 27 มีนาคมนี้ รวมถึงยังมีรุ่น Ultra เข้ามาเสริมความแกร่งในตระกูลนี้อีกด้วยครับ ตามรายงานเผยว่า F7 Series จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นคือ F7 F7 Pro และ F7 Ultra ซึ่งในรุ่น Pro และรุ่น Ultra น่าจะมาก่อนในวันที่ 27 มีนาคมนี้ ส่วนรุ่นเริ่มต้นจะต้องรอกันช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่วันเปิดตัวที่เผยออกมานะครับ แต่สเปคของ F7 Ultra ก็เผยออกมาพอสมควรเลยครับ คือน่าจะเป็นการ rebrand มาจาก Redmi K80 Pro ที่เปิดตัวที่จีนไปแล้ว ซึ่งจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด 6.67 นิ้ว 120 Hz ความคมชัด 2K ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์แต่ในรุ่น F7 Ultra น่าจะได้แบตเล็กลงมาอยู่ที่ 5,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ ทั้งนี้ F7 Ultra ก็มีการปรากฏบนการทดสอบ AI ผ่าน Geekbench ด้วยครับ โดยคะแนน Single Core ทำได้ที่ 2,300 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 8,150 คะแนน โดยรุ่นที่ทดสอบให้แรมมาที่ 16 กิก รันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ส่วนรุ่น F7 Pro จะ rebrand มาจาก Redmi K80 ที่ได้จอ OLED ขนาด 6.67 นิ้ว เป็นแบบ 120 Hz ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,550 มิลลิแอมป์แต่รุ่น F7 Pro น่าจะได้อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จเร็ว 90 วัตต์ครับ